สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็มานำเสนอนะครับ พระเครื่องหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ก็นำเสนอเป็นตะกรุด3ห่วงนะครับ เป็นตะกรุดไม้ไผ่ตันนะครับ หรือบางคนนะครับ คนโบราณโบราณเขาจะเรียกตะกรุดตัดกรรมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบที่มาเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมเขาเรียกกันแบบนั้นนะครับตะกรุดตัดกรรมนะครับ แต่จริงๆแล้วก็เป็นตะกรุดนะครับ ไม้ไผ่ตันนะครับห่อด้วยแผ่นยันนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ ผม เป็นตะกรุด3ห่วงนะครับ ถักเชือกหุ้มนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นยุคต้นสภาพเดิมๆนะครับ ดอกเล็กเรียวนะฮะ นี่ครับ สภาพถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ราคาแค่หลักร้อยนะครับ ไม่แพงนะฮะ นะครับ นี่สภาพนี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ดอกนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เคยลงไปนะครับ มีเพื่อนๆพี่ๆถามกันมานะครับ พอดีตอนนั้นยังไม่มีของนะครับ แต่พอดีตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ นี่คือสภาพใช้มาเลยนะครับ หรืออาจจะอยู่บนหิ้งนะครับ จะมีรอยหมึกรอยปากกาอะไรติดมั้งนะฮะ นะครับ นี่ก็คือสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สมบูรณ์นะฮะ ไม่หักแล้วก็ไม่ขาดนะครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร 0837552196 นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปนะครับ ทุกรายการนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ขอบพระคุณครับ